พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระพิโรธต่อความอธรรม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมขอถือโอกาสที่จะแจ้งประชาสัมพันธ์ไปให้กับพี่น้องของเราท่านหนึ่งนะครับท่านอยู่ที่ประเทศเยอรมันครับคุณป้าวิลาวันได้กรุณาส่งช็อกโกแลตส่งขนมมาให้กับเด็กๆนะครับมาถึงด้วยความเรียบร้อยตอนนี้กำลังนำมาแช่ตู้เย็นนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะมอบให้กับเด็กๆได้ชิมกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ท่านอุตส่าห์ตั้งใจส่งมาแม้จะใช้เวลาเดินทางนานแสนนานแต่ว่าในที่สุดก็มาถึงด้วยความเรียบร้อยขอบคุณในน้ำใจของคุณป้าวิลาวันอย่างมากมายนะครับท่านได้ระลึกถึงและก็ถามไถ่ถึงลูกๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์อยู่สม่ำเสมอนะครับขอพระเจ้าประทานบำเหน็จพระพรให้แก่ท่านดูแลท่านอวยพรครอบครัวของท่านสวัสดิภาพของท่านให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้ทั่วโลกของเรานะครับขอบำเหน็จพระพรจงเป็นของท่านตลอดไปนะครับ และขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ระลึกถึงพันธกิจนี้นะครับที่ได้มีส่วนสนับสนุนถวายทรัพย์เข้ามาและระลึกถึงพวกเราทั้งหลายส่งข้าวของเครื่องใช้มาให้กับพันธกิจของเรานะครับได้มีโอกาสที่จะดูแลแบ่งปันให้กับลูกๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันขอบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของทุกทุกท่านตลอดไปครับ คุณผู้ฟังครับถ้าหากว่าเรามีโอกาสมีเวลาได้สำรวจธรรมชาติฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงสร้างรอบๆตัวเรานะครับ สิ่งนั้นอาจจะเป็นสายลมแสงแดด สายฝน ก้อนเมฆต้นไม้ใบหญ้า นก แมลงหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆรอบตัวเราที่เรามองเห็นได้ เราจะมีความรู้สึกทึ่ง และอัศจรรย์ในฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการทรงสร้างของพระองค์ ดังนั้นทุกครั้งเมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้เราจะอดใจไม่ได้ที่จะถวายสรรเสริญในฤทธิอำนาจในพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่ทรงมีในชีวิตของพวกเราทั้งหลายมีเพื่อเราทั้งหลายในธรรมชาติทุกสิ่งรอบตัวเรานะครับพระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเพื่อที่จะให้มนุษย์มีโอกาสได้ครอบครองและได้มีโอกาสรับสิ่งเหล่านั้นเป็นผลประโยชน์เป็นสิ่งที่คอยจรรโลงชีวิตของเราเป็นพรสำหรับชีวิตของพวกเราทั้งหลายนะครับพระองค์มีแผนการที่ดีมีการจัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมสำหรับมนุษย์เราทั้งหลายนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับคุณผู้ฟังในสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นหลายครั้งเราเห็นภาพของสิ่งทรงสร้างได้แผลงฤทธิเดชได้สร้างความเสียหายสำหรับมวลมนุษยชาติอย่างขนานับหรือจำนวนมากมายมหาศาลอย่างนับไม่ถ้วนเลยนะครับ หลายครั้งเรามองว่านั่นเป็นการทำลายมนุษยชาตินั่นเป็นการที่โจมตีมนุษยชาติเพราะว่าพลังของธรรมชาติอย่างเช่นน้ำท่วม อย่างเช่นคลื่นสึนามิ อย่างเช่นแผ่นดินไหว หรือว่าเป็นเหตุที่มีฝนตกอย่างหนักต่อเนื่องกันเป็นเวลานานทำให้แผ่นดินสไลด์ภูเขาสไลด์ลงมาถล่มลงมามีน้ำท่วมไหลหลากมีน้ำป่าไหลหลาก และอาจจะเป็นภาพของภูเขาไฟระเบิดเห็นลาวาทะลักลงมาไหลท่วมหมู่บ้านทำลายหมู่บ้านหลายแห่งนี่ก็รวมทั้งพวกอัคคีภัยพวกไฟป่าพวกมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติอาจจะมาจากฝีมือของมนุษย์เองหรืออาจจะมาจากภัยธรรมชาติจริงๆนะครับซึ่งสิ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้มนุษย์ควบคุมไม่ได้มีแต่พยายามตั้งรับและประคับประคองตัวเองให้รอดพ้นจากภัยพิบัตินั้นแค่นั้นเองนะครับไม่สามารถระงับเหตุต่างๆได้อย่างสิ้นเชิงอย่างเด็ดขาด คุณผู้ฟังครับหลายครั้งเมื่อเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้เราก็มองว่านั่นเป็นการลงโทษนั่นเป็นการที่ธรรมชาติทำลายมนุษยชาติเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเอาคืนจากมนุษย์เหตุที่เราคิดอย่างนั้นเพราะส่วนใหญ่แล้วเรารู้ว่าภัยธรรมชาติหลักๆที่เกิดขึ้น เป็นผลมาจากสิ่งที่มนุษย์ได้เริ่มต้นได้ทำลายหรือได้บุกรุกเข้าไปในส่วนของธรรมชาติมากจนเกินไป อย่างเช่นน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราทั้งหลายตัดไม้ทำลายป่าแล้วมีเหตุทำให้แม่น้ำลำคลองตื้นเขินหรือเปลี่ยนทิศทางและอาจจะมีสิ่งที่ไปขัดขวางทางน้ำเมื่อน้ำท่วมน้ำไหลหรือมีน้ำจำนวนมากเข้ามาก็ไม่สามารถที่จะรองรับได้ในลำน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติก็เกิดท่วมทะลักล้นลงมาท่วมบ้านเมืองของผู้คนและบางทีก็มาจากการสร้างเขื่อนเขื่อนอาจจะแตกหรือเขื่อนอาจจะรับไม่ไหว จำนวนมวลน้ำมหาศาลก็ท่วมท้นทำให้ผู้คนเดือดร้อนอะไรแบบนี้นะครับเป็นฝีมือส่วนใหญ่ของมนุษย์เองนะครับหรือในเรื่องของคลื่นความร้อนคลื่นของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศต่างๆก็เป็นผลมาจากมนุษย์ที่ปล่อยควันพิษปล่อยให้เกิดสภาวะเรือนกระจกเกิดขึ้นมาจากเราทั้งหลายจึงมีผลทำให้เกิดพายุเกิดน้ำท่วมเกิดฝนตกเกิดความร้อนที่สูงขึ้นผิดปกติเกิดความแห้งแล้งอะไรสับสนสลับสับเปลี่ยนกันไปหมดนะครับธารน้ำแข็งก็เริ่มละลายปริมาณน้ำก็มีมากขึ้นมาจากมนุษย์ทั้งหลายที่เป็นคนเริ่มต้นนั่นเองนะครับแต่การเริ่มต้นของพระเจ้าในการทรงสร้างธรรมชาติให้กับมนุษย์นั้นพระเจ้าสร้างทุกสิ่งพระองค์ทรงเห็นว่าดีนะครับแต่ความผิดพลาดส่วนใหญ่มนุษย์เราทั้งหลายเป็นผู้ทำลายสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างนะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับอาจารย์เปาโลได้พูดถึงเรื่องราวที่มนุษย์จะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนได้กระทำแต่จะเป็นในมุมของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งนะครับข้อที่สิบแปดจนถึงข้อที่สามสิบสองซึ่งในพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ได้เขียนชื่อเรื่องของพระธรรมตอนนี้ว่า กรรมชั่วของมนุษยชาติ คุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านด้วยกันในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ว่าทำไมพระคำของพระเจ้าจึงตั้งชื่อเรื่องไว้แบบนี้นะครับซึ่งอาจจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังว่าธรรมชาติได้เอาคืนมนุษย์เพราะมนุษย์ไปทำลายธรรมชาติก่อนทำให้เกิดสภาวะเสียการสมดุลนะครับแต่ว่าในในเรื่องนี้เราจะมาดูว่าพระคำของพระเจ้าอาจารย์เปาโลได้เขียนเอาไว้แล้วก็ได้มีโอกาสสอนในมุมของการแบ่งปันข่าวประเสริฐผ่านพระคำของพระเจ้าในตอนนี้อย่างไรบ้างครับ เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อสิบแปดจนถึงข้อที่สามสิบสองนะครับมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระพิโรธของพระองค์จากสวรรค์ต่อความหมิ่นประมาทพระองค์ และความชั่วร้ายทั้งมวลของมนุษย์ที่เอาความชั่วร้ายนั้นบีบคั้นความจริง เพราะการที่จะรู้จักพระเจ้าได้ก็แจ้งอยู่กับพวกเขา เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่เขาแล้วตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมานั้น สภาพของพระเจ้าซึ่งตามนุษย์มองไม่เห็น คือฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระองค์ ก็ได้ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ฉะนั้นพวกเขาจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะถึงแม้ว่าเขาได้รู้จักพระเจ้าแล้ว เขาก็ไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า หรือขอบพระคุณพระองค์ แต่พวกเขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป ในการอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญา เขากลายเป็นคนโง่เขลาไป และเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตายหรือรูปนกรูปสัตว์สี่เท้าและรูปสัตว์เลื้อยคลาน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงปล่อยเขาให้ประพฤติการโสโครกตามราคะตัณหาในใจของเขา ให้เขาทำสิ่งที่น่าอับอายต่อกายของกันและกัน เพราะว่าเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ ทั้งนมัสการและปรนนิบัติสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นแทนพระองค์ผู้ทรงสร้าง ผู้ซึ่งควรจะได้รับการสรรเสริญเป็นนิจ อาเมน เพราะเหตุนี้พระเจ้าทรงปล่อยให้เขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ พวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนจากเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติให้ผิดธรรมชาติไป ส่วนผู้ชายก็เลิกมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟราคะตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันน่าละอายอย่างยิ่ง เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา และเพราะเขาเห็นว่าการรู้จักพระเจ้าไม่เป็นสิ่งสำคัญ พระองค์จึงทรงปล่อยให้เขามีจิตใจเสื่อมทรามและประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะสม พวกเขาเต็มด้วยการอธรรมทุกชนิด ความชั่วร้ายความโลภความมุ่งร้ายความอิจฉาริษยาการฆ่าฟันการวิวาทการหลอกลวงการคิดร้ายพูดนินทาส่อเสียดเกลียดชังพระเจ้าดูถูกคนอื่นเย่อหยิ่งจองหองอวดตัว คิดทำชั่วแปลกๆไม่เชื่อฟังบิดามารดา ไร้ปัญญาไร้ความซื่อสัตย์ไร้ความรักกันไร้ความเมตตา แม้เขาจะรู้บัญญัติอันชอบธรรมของพระเจ้า ที่ว่าคนทั้งปวงที่ประพฤติเช่นนั้นสมควรจะตายเขาก็ไม่เพียงประพฤติเท่านั้น แต่ยังเห็นชอบกับคนอื่นที่ประพฤติเช่นนั้นด้วย คุณผู้ฟังครับถ้าเราอ่านจากพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้แล้วเรามาคิดพิจารณาดูเนี่ยนะครับมนุษย์ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับความรอดไม่มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าได้เพราะในข้อที่สามสิบสองได้บอกว่า แม้เขาจะรู้บัญญัติอันชอบธรรมของพระเจ้า ที่ว่าคนทั้งปวงที่ประพฤติเช่นนั้นสมควรจะตาย เขาทั้งหลายไม่เพียงประพฤติเท่านั้นแต่ยังเห็นดีเห็นงามกับคนที่ประพฤติแบบนั้นด้วยน่ากลัวมากคุณผู้ฟังครับดังนั้นนี่จึงเป็นภาพที่เราเห็นถึงการพิพากษาจะต้องเกิดขึ้นจากผลของการกระทำหรือความอาธรรมของมนุษย์ซึ่งก็เป็นไปตามที่พระธรรมโรมบทที่สามในข้อที่สิบที่บันทึกเอาไว้ว่า ไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลย คุณผู้ฟังครับพระเจ้ามองดูมนุษย์ไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวเลยนะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่อาจจะว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับมนุษย์นะครับในเรื่องความอาธรรมทั้งหลายไม่ว่าคุณหรือผมหรือว่าใครนะครับพฤติการทั้งหมดนั้นไม่มากก็น้อยที่เราได้อ่านผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบแปดยาวเรื่อยไปจนถึงข้อที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับ ซึ่งในความบาปแต่ละอย่างความผิดแต่ละอย่างที่มนุษย์ชอบกระทำกันและมนุษย์ยังคงปฏิบัติกันอยู่นั้นนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นความบาปทั้งหลายบางคนอาจจะไม่เป็นทั้งหมดแต่บางคนอาจจะมีบางข้ออย่างเงี้ยนะครับมีข้อนู้นสลับไปข้อนี้บ้างอาจจะมีความบาปประการนี้ความบาปประการอื่นนั้นไม่มีบางประการอาจจะมีสลับกันไปบางคนมีแบบหนึ่งบางคนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งภาพนี้นะครับทำให้มนุษย์ทุกคนเป็นมลทินครับผมเคยยกตัวอย่างคำว่ามลทินในชีวิตของเราเอาไว้อย่างนี้ว่าสมมติน้ำดื่มที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ที่ปลอดภัยไม่มีสิ่งใดเจือปนหนึ่งแก้วอยู่ที่นั่น แล้วถ้าหากว่าเราเอาสีเอาหมึกหรืออาจจะเอาสิ่งที่เป็นมลทินหรือสิ่งที่เป็นพิษเพียงปลายของปากกาจุ่มลงไปหยดลงไปในน้ำนั้นเราจะมีความรู้สึกว่าน้ำนั้นเป็นมลทินเป็นพิษไม่สะอาดเราเองก็ไม่กล้าที่จะดื่มไม่มีใครกล้าที่จะดื่มน้ำนั้นอีกต่อไปแม้ว่าทั้งแก้วเคยสะอาดบริสุทธิ์แต่เพียงแค่ปลายของปากกาหรือเพียงแค่หยดเดียวของสิ่งที่เป็นมลทินก็ทำให้น้ำทั้งแก้วนั้นสกปรกเป็นมลทินถูกเททิ้งไม่มีใครต้องการอีกต่อไป เช่นเดียวกันครับดังนั้นมนุษย์เราจึงไม่มีโอกาสเลยถ้าหากว่าเราเต็มไปด้วยกรรมชั่วหรือความบาปดังที่พระคำของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อสิบแปดจนถึงข้อที่สามสิบสองที่เราได้อ่านไปในวันนี้นะครับ เราทั้งหลายไม่รอดในการที่จะต้องถูกพิพากษาในการที่จะต้องชดใช้ความผิดความบาปต่างๆนั้นซึ่งในพระคำของพระเจ้าบอกว่าคนที่เป็นแบบนั้นประพฤติแบบนั้นจะต้องตายจะต้องพินาศจะต้องรับโทษ ขอบคุณพระเจ้าครับนี่แหละจึงเป็นเหตุที่อาจารย์เปาโลได้พยายามสอนเราทั้งหลายได้เขียนในพระธรรมโรมนี้ว่าเป็นหัวใจเป็นความจำเป็นเป็นความฉุกเฉินที่ท่านจะต้องประกาศข่าวประเสริฐเพราะข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นี่เองนะครับพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาเป็นมนุษย์นะครับอยู่ท่ามกลางมนุษย์เป็นผู้ที่มีสองโลกเชื่อมความสัมพันธ์สองโลกโลกมนุษย์และโลกของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าเอาไว้ให้เราสามารถคืนดีกับพระเจ้ามลทินต่างๆความบาปต่างๆหรือกรรมชั่วต่างๆที่เราทั้งหลายไม่สามารถก้าวพ้นได้ด้วยตัวเราด้วยความประพฤติของเราพระเยซูคริสต์ยอมเสด็จลงมาชำระบาปชั่วทั้งหมดแทนเราทั้งหลายดังนั้นเราจึงมีโอกาสเข้าถึงพระเจ้าคืนมาเป็นลูกที่น่ารักเป็นลูกที่บริสุทธิ์ไร้มลทินเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นคือพระบุตรของพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์พระเมสสิยาได้เสด็จลงมาเป็นแกะปัสกาที่ถูกตรึงตายบนไม้กางเขนพระโลหิตของพระองค์เป็นเหมือนโลหิตของแกะปัสกาชำระล้างบาปให้กับเราทั้งหลายติดอยู่ที่บานประตูแห่งชีวิตของเราทำให้ความพินาศไม่สามารถแตะต้องเราอีกต่อไปพระเจ้าจะมองดูพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ชำระในชีวิตของเราและพระเจ้าก็เห็นว่าเราเป็นผู้ที่สะอาดและเราก็จะปลอดภัยในร่มพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับนี่เป็นข่าวดีเป็นข่าวประเสริฐที่อาจารย์เปาโลผู้ซึ่งประกาศตัวว่าท่านเป็นผู้รับใช้เป็นทาสสมัครของพระเยซูและเป็นทูตแห่งข่าวประเสริฐนั้นท่านมีหน้าที่จะต้องนำข่าวดีนี้นำข่าวประเสริฐนี้ไปสู่คนต่างชาติให้ได้ยินได้ฟังเพื่อพวกเขาจะได้พ้นจากความผิดความบาปพ้นจากการพิพากษาจากความประพฤติของพวกเขาที่ไม่มีใครสามารถจะช่วยซึ่งกันและกันหรือช่วยตัวเองให้พ้นจากโทษที่จะต้องได้รับได้นอกจากมาเชื่อพึ่งในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์พระเมสสิยาพระบุตรของพระเจ้าที่อาจารย์เปาโลประกาศและเทศนาสั่งสอนนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับที่บันทึกอยู่ในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันนะครับมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเจ้าได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์จักรวาลและสรรพสิ่งทั้งปวงรวมทั้งชีวิตของเรา พระองค์ทรงโปรดให้ธรรมชาติดำเนินไปตามที่พระองค์กำหนด ธรรมชาติที่สวยงามและความยิ่งใหญ่ของจักรวาลสะท้อนถึงฤทธานุภาพของพระเจ้า แต่มนุษย์กลับปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่เห็นมีพระเจ้าแล้วได้เริ่มสร้างรูปเคารพขึ้นมากราบไหว้ดุจดังพระเจ้าเพื่อตอบสนองความต้องการของตน ซึ่งเราสามารถที่จะดูในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบห้าข้อสี่กับข้อแปดที่ได้บรรยายถึงความผิดพลาดที่มนุษย์ได้สร้างรูปเคารพขึ้นมานะครับได้เขียนเอาไว้อย่างนี้ว่า รูปเคารพนั้นเป็นผลงานของมือมนุษย์ มีปากแต่พูดไม่ได้มีตาแต่ดูไม่ได้มีหูแต่ฟังไม่ได้ มีจมูกแต่ดมไม่ได้มีมือแต่คลำไม่ได้มีเท้าแต่เดินไม่ได้ รูปเหล่านั้นทำเสียงในคอไม่ได้ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น ทุกคนที่วางใจรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน คุณผู้ฟังครับและในพระธรรมโรมตอนนี้ที่เราอ่านผ่านไปเนี่ยนะครับเราก็เห็นลักษณะของคนอธรรมนั้นเป็นอย่างไรบรรยายไว้เป็นข้อๆเลยนะครับดังนั้นเพราะพระเจ้าทรงเที่ยงธรรม พระองค์จึงทรงมีพระพิโรธต่อความอธรรมและผู้ที่กระทำความชั่วร้าย และเพราะพระองค์บริสุทธิ์ พระองค์จึงไม่อาจจะปล่อยให้ความอธรรมดำรงอยู่โดยไม่ได้รับโทษทัณฑ์ เราจำเป็นต้องอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความอธรรมนี้ ดังนั้นเราจึงต้องพึ่งพระเจ้าในการรักษาความเชื่อให้เข้มแข็งมั่นคงยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง และมีชีวิตที่บริสุทธิ์ ดังที่พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งนะครับข้อที่สิบห้าเป็นต้นไปได้กล่าวว่า แต่พระองค์ผู้ทรงเรียกพวกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไร พวกท่านเองก็จงเป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านเช่นนั้นเพราะมีคำเขียนไว้แล้วว่า พวกท่านจงเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราเองบริสุทธิ์ และถ้าพวกท่านร้องเรียกพระองค์ว่าพระบิดาผู้ทรงพิพากษาอย่างไม่มีอคติตามการกระทำของแต่ละคนพวกท่านก็จงดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงในเวลาที่พวกท่านอยู่ในโลกนี้ ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับหวังว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับจะช่วยเตือนจิตใจของเราผ่านธรรมชาติผ่านฝีพระหัตถ์ต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงสร้างนั้นให้เรารู้ว่าพระเจ้าผู้ที่เราควรนมัสการนั้นมีแต่พระองค์เดียวคือพระเจ้าพระยาเวห์และองค์พระเมสสิยาพระบุตรของพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้นจะไม่มีรูปเคารพอื่นใดในชีวิตของเราอีกต่อไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
มีสิ่งหนึ่ง อยู่ในใจ อยากฝากไว้ให้คิดและใคร่ครวญดู สิ่งนั้น มีค่าควรยกเชิดชู คือพระเยซูผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตในใจ เป็นพระเจ้าที่เมตตา สุขหนักหนา มาพึ่งจะซึ้งดวงใจ ฝากไว้ ให้โศกและทุกข์มาลาย มาครองดวงใจ ให้สุขล้ำช่ำกมล มีสิ่งหนึ่ง อยู่ในใจ อยากฝากไว้ ให้คิดและใคร่ครวญดู สิ่งนั้น มีค่าควรยกเชิดชู คือพระเยซูผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตในใจ เป็นพระเจ้า ที่เมตตา สุขหนักหนา มาพึ่งจะซึ้งดวงใจ ฝากไว้ ให้โศกและทุกข์มาลาย มาครองดวงใจ ให้สุขล้ำช่ำกมล